สวัสดีครับครับผมวันนี้นะครับเอวารถซิ่งนะครับ เราจะพามาดูรายละเอียดนะครับของ Honda Civic Ek นะครับผม ครับก็จะเป็นคันที่อยู่ด้านหลังเราตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับผม ครับก็คันนี้นะครับเราเปิดราคาไว้ที่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับผมก็เป็นเครื่อง Vtec นะครับเดิมโรงงานนะครับเกียร์ออโต้นะครับดิสเบรก4ล้อ แล้วก็มี ABS ด้วยนะครับผม ครับก็รายละเอียดเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมก็เราจะมีรถราคาดีๆนะครับพร้อมใช้งานมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม อันนี้ก็เป็นสภาพโดยรอบนะครับผม ดูได้เลยนะครับสีสวยนะครับผม อันนี้เป็น ภายในด้านหน้านะครับ สมบูรณ์นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ เบาะนะครับคนขับคนนั่งไม่มีขาดนะครับผม ดูได้เลย ภายในด้านหน้าด้านหลังสมบูรณ์นะครับ คันนี้เป็นภาษีปี 65 นะครับผม เดือนพฤษภานะครับ ครับก็คันนี้นะครับจะเป็นตัวดิสหน้าหลังนะครับดูได้เลยนะครับ อันนี้ดิสหลังนะครับ ตัวโคมไฟหน้ายังใสๆอยู่นะครับ ทรงรถก็ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับก็ขับสบายครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันในฝาท้ายกันครับ ครับผมคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องนะครับ D16Y8 นะครับ นี่นะครับ เลขเครื่องนะครับผมแล้วก็เลขตัวถังนะครับ ตรงตามเพจเลยนะครับผม ดูได้เลย คันนี้เป็น เครื่องเกียร์เดิมโรงงานเลยนะครับเป็นรถบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับมี ABS ด้วยนะครับ โดยรวมเครื่องนะครับก็ ไม่เยิ้ม เท่าไหร่นะครับผมก็ยังใช้งานได้นะครับเทคเปิดปกตินะครับ สำหรับตัวบอดี้นะครับ ด้านหน้านะครับผม ก็สวยอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมดูได้เลยนะครับไม่เคยมีรอยเจาะแก๊สนะครับ ครับก็อันนี้นะครับแล้วก็จะมีปลายท่อนะครับผม เป็นท่อซิ่งนะครับ นอกนั้นก็ทุกอย่างก็จะเป็นเดิมๆโรงงานทั้งหมดนะครับผม ครับเดี๋ยวเราติดเครื่องให้ดูกันนะครับ ดูนะครับระบบไฟนะครับขึ้นปกติทุกอย่างนะครับได้เลย ไฟ ABS ไฟอะไรนะครับขึ้นปกตินะครับ เครื่องติดง่ายนะครับผม ดูได้เลย นี่นะครับเกียร์นะครับ เข้าได้ทุกเกียร์นะครับปกตินะครับ เนี่ย แอร์นะครับเย็นนะครับ ปกติเลย ระบบแอร์ไล่มาจบๆแล้วนะครับ นี่นะครับ เครื่องก็เดินเรียบนะครับผม ไม่มีควันนะครับ เครื่องเดินสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับก็เปิดแอร์แล้วนะครับรอบก็ไม่มีสวิงนะครับผม นะครับ คันนี้นะครับทางเรารับรองได้เลยนะครับว่าได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับผม จะเอาไปปั้นต่อนะครับผมหรือว่าจะเอาไปใช้งานนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับหรือว่าจะไปปั้นคัมซิ่งนะครับตัวเครื่องก็รองรับอยู่แล้วนะครับเป็นเครื่อง Vtec นะครับผมเดิมโรงงานนะครับคันนี้เครื่องแห้งๆเลย